โมเน่มาแล้ววันนี้เราจะมีเค้กยังไงเค้ก Day to you เนี่ยไปเร็วไปตรงนี้เลย Happy birthday เร็วมานี่เร็ว Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เร็วเป่าเป่าเป่าเทียนก่อนเป่าฟู <laughs> เก่งมาก
บาลากาเก็ต
จะเจ๊กจะเจ๊ก ฟู นี่ กินเร็วงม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  เรามีสตาร์บัค
มี
เรามีแก้วสตาร์บัคฝามันหายไปไหนเนี่ยเรามีแก้วสตาร์บัคเดี๋ยวก่อนนะ
ซัมบัส
กล้องนี่ไงแก้วสตาร์บัค โมโนสตาร์บัค โมโนสตาร์บัค นี่ โปรดระวัง อะไรนั่นอะ โปรดระวัง โปรดระวัง โปรดระวังเครื่องดื่มในแก้วร้อนนี้เอ้ย ในแก้วนี้ร้อนมาก โอเค
เอาไหม
นี่สตาร์บัคเหมือนไหม อันนี้เราเก็บจากแก้วสตาร์บัคมาแท้ๆระบายสีเองนะคะ ไมโครเวฟ เดี๋ยวอุ่นขนมปังดีกว่า ปัง ขนมปังอุ่นขนมปังแล้วอุ่นนี่อุ่น ขนมปัง อุ่นขนมปัง ตึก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 ติ๊กติ๊กโอเคเสร็จแล้วฟึ้ง แล้ว อร่อย ใครเก่ง ปิ้งนี่น้องเน่ กำลังตัดเค้กให้เรากินอยู่ นี่แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย